ไปลูกแสนไปเร็วๆเลยไปเร็วๆแล้วกลับแล้วลูกไป <coughs> ไปเร็วๆเดี๋ยวนี้เลยไปเร็วๆช้าจังไปเร็วๆไปกลับแล้วกลับแล้ว ไป ลูกกลับวัดแล้วไปลูกจะถึงแล้ว มาลูกมากลับวัดกลับวัดฮะคุณโยมไม่ดูโยมไม่ดูเลย เดี๋ยวโยมดูว่ามันโง่ เขาเรียกมันโค้งเข้าไปหาสงสัย เอาลูกไปกลับเลยกลับเลยไปลูกไป ไป จัตตาโลธรรมา ขอมางานปริวาสวัดตำรวจตรวจตั้งอาตมามาทุกปีอยู่ มา ไปลูกไป ไปลูกไปแสนมานี่เร็วไปเร็วไปลูกไปเร็ว ตัวเล็กนี่เขาถวายมาจากชลบุรีโยม โนจตาโลธรรมาวาทันติอายุวันโนสุขังพลัง อะไรเขาจะจำไงตัวพวกนี้คือเหมือนกับบุญเขาอะตัดทุกตัวไม่ใช่ว่าจะได้นั่นจงเลยมันต้องอยู่ที่วาสนาแต่ละคนนะบุญรักษานะขอความเจริญจากคุณหลายคนจากตาโลธรรมาวุฒนติอายุวันโนสุขังพลังรักษาเอาลูกไปไอ้แสนอะ ไอ้ตัวเล็กก็ยอม
ไป
มันไปไหน
ยังไงยืนเฉยยังไง
โอ้ไม่ดูโยมแม่แสนเอ้ย
ยังไงเนี่ย เฮ้ยจะไปไหมเนี่ย
ลูกปลา มันยังไม่ค่อยคุ้นทางเลย ลูกปลา เข้าวัดเลยเข้าวัดเข้าวัดเข้าวัด แล้ว แสนมาแสนแสนนะ แสนก็ จริงๆอันนี้เขาถวายมาจากชลบุรีตัวเนี่ยตัวนี้โยมเขาถวายมาเขาเห็นว่าอาตมาเนี่ยมีเมตตากับสัตว์ก็คือไม่ได้เจตนาอยากจะเลี้ยงหรอกแต่เห็นว่าเขาลำบากเราก็ให้หมาให้หมูบ้างมันก็เกิดประโยชน์อาหารในบาตรเนี่ยมันจะเกิดคุณแต่นี้พอเขาเห็นปุ๊บเขาก็เกิดศรัทธาถวายมาอีกตัวให้มาเป็นภาระก็เลยต้องเลี้ยงก็เลี้ยงเท่าที่เลี้ยงได้อยู่ยานพาหนะอยู่แต่นี่โยมเขา ถวายรถมาคันหนึ่งเป็นรถเก่าๆเอาไว้ให้ไปบิณฑบาตเวลาสร้างวงสร้างวัดซื้อหินซื้อทรายเจ็บไข้ได้ป่วยก็ไปซื้อยารักษาโรคได้แต่อาตมาอยู่ที่กำแพงเพชรมางานปริวาสอยู่นั่นโยมแต่อันนี้เดี๋ยวจะไปถวายที่วัดเจดีย์หอยหลวงพ่อทองกึงอะโยม ไอ้ตัวโตเนี่ยหลวงพ่อท่าน ที่มันกว้างอะแล้วลูกศิษย์แกเยอะจะให้เขาอยู่ที่สบายแล้วแต่คือเขาเป็นหมูที่เชื่องแล้วอะไม่ลำบากแล้วจะไม่เป็นภัยแล้วหลวงพ่อท่านก็สร้างวัดที่วัดเจดีย์หอยที่ปทุมธานีอยู่เจริญพรเจตนาคือให้เขาพ้นชีวิตของความลักษณะที่เขาจะไปโดนฆ่าก่อนพอเราช่วยชีวิตเขาไม่ลำบากเสร็จแล้วก็หาที่ดีๆให้เขาอยู่ พอเราไปเจอครูบาอาจารย์ที่ท่านมีบารมีที่จะสงเคราะห์ได้ไปลูกไปอยู่ที่ดีๆแล้วก็ไปอยู่ในสถานที่ที่มีคนดูแลอย่างเงี้ยเราได้บุญโดยทางอ้อมอยู่แต่ต้องใช้ปัญญามาละเอียดนิดนึงมองอะไรต้องมองลึกๆมองหยาบๆมันมองไม่ออกหรอกโยม เดี๋ยวโดนจับเลยครับล้างกลับเลยกลับเลย ไปไม่ใช่โยมไม่เป็นไรใจ เดี๋ยวไม่ให้หมูให้หมากินได้ เรื่องพอลูกมากลับแล้วกลับแล้ว เช้าพาเขาออกกำลังกายหนึ่งโยมสองได้อาหารกล้วยได้อะไรบ้างพอจะได้ส่ง โอ้สาธุโยมจะเลี้ยงไหมล่ะ เจริญพร ไหวโยม โยมดูกระโดดขึ้นรถไหมล่ะกระโดดขึ้นได้ไอเนี่ย เข้าวัดแล้วเข้าวัดแล้วไปลูกมา เริ่ม ลูกมา ลูกมาไปกลับเลยกลับเลยไป